สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่rakna tarot นะคะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ธาตุไฟทุกคนด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ ทุกๆคอมเมนต์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานความรักให้กับชาวราศีสิงห์กันนะคะ เรามาดูซิว่าความรักการงานการเงินของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ หรือในวันที่คุณเข้ามารับชมคลิปนี้ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วยส่งผ่านพลังงานความรัก ผ่านไพ่ให้ข้าพเจ้าได้อ่านให้กับชาวราศีสิงห์ตรงตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเทอญ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า พลังงานความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้หรือในวันที่คุณเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จะส่งพลังงานความรัก ของคนชาวราศีสิงห์ผ่านไพ่ เรามาดูซิว่า ไพ่จะเล่าเรื่องอะไร ให้คุณคนชาวราศีสิงห์ ได้ทราบบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นราชินีถือไม้นะคะ ขยายด้วย The World นะคะ แล้วก็8ไม้ 10ไม้ The Magician นะคะ The Magic นะคะ The Empress เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า พลังงานตัวตนของชาวราศีสิงห์ ในวันนี้นะคะในเดือนนี้ที่คุณเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เป็น ราชินีไม้นะคะ ซึ่งณตอนนี้คุณ ประสบความสำเร็จ ในด้านการงานหรือคุณ เป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นเจ้าของกิจการและคุณก็ มีโอกาสนะคะ อาจจะมีโอกาสได้ติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็การงานของคุณไปได้ด้วยดีนะคะไปได้ด้วยดีแล้วก็ ค่อนข้างที่จะไปได้อย่าง ดีแล้วก็ มั่นคงด้วยนะคะ แต่ในอดีตที่ผ่านมาคุณก็ แบกรับภาระนะคะแบกรับภาระ หนัก พอสมควรนะคะ ก่อนที่คุณจะมาประสบความสำเร็จนะคะ งานของคุณไปได้ด้วยดีดำเนินการไปได้ ไม่ติดขัดนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนเก่ง แล้วก็คุณก็สามารถ ฝ่าฟัน ผ่านอุปสรรค เหล่านั้นมานะคะผ่านงานหนักผ่านหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ มันหนัก คุณแบกรับภาระมานะคะแต่คุณก็สามารถผ่านมันมาได้เพราะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถนะคะหลายๆด้านเลยนะคะคุณสามารถที่จะ ปรับตัว นะคะปรับตัวในเรื่องการงานของคุณและก็กับชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ คุณมีโอกาส นะคะคุณมีโอกาสได้เจอกับ ผู้หญิงหรือผู้ชาย มีโอกาสที่จะได้ประสานงานนะคะประสานงานร่วมงานผู้หญิงหรือผู้ชาย ที่ เป็นคนดีนะคะเป็นคนดีแล้วก็สามารถที่จะ ร่วมงานหรือไม่ก็อาจจะ ติดต่อประสานงานกัน จนเกิดเป็น มิตรภาพที่ดีๆต่อกันได้นะคะแล้วก็คุณก็ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดแล้วก็มั่นใจมีความมั่นใจ สูงเหมือนกันนะคะแล้วก็ ส่วนด้านการเงินของคุณนะตอนนี้มันก็ยังก็ สามารถ ประคองไปได้แล้วก็หมุนเวียนไปได้นะคะหมุนเวียนไปได้ อาจจะมี ติดขัดบ้างเป็นบางช่วงนะคะแต่ว่าก็ ยังสามารถ หมุนไปได้อยู่ นะคะหมุนไปได้อยู่แล้วก็คุณเป็นคนที่ มีความยุติธรรมรักความยุติธรรมนะคะหรือว่าการงานของคุณอาจจะ ทำเกี่ยวกับ ติดต่อในสายงานราชการหรือว่าคุณอาจจะมีอาชีพเป็นราชการก็ได้นะคะประมาณนี้คือคุณมีโอกาสที่จะได้ติดต่อประสานงานกับ หน่วยงานราชการแต่ว่ามันมี5ถ้วยเกิดขึ้นนะคะมี5ถ้วยเกิดขึ้นซึ่งมันเป็น ซึ่งมันทำให้ คุณเหมือนคุณจะ ยังคิดถึงอะไรบางอย่างที่คุณ พยายามจะตัดแต่คุณไม่สามารถที่จะตัดออกจาก ใจคุณได้นะคะ มันคือเรื่องอะไรเรามาขยายกันนะคะ ส่วนเรื่องการเงินของคุณก็ขยายด้วยก็ได้นะคะเดี๋ยวขอขยาย การเงินของคุณก่อนแล้วกันนะคะ2เหรียญว่า มันคืออะไรนะคะ การเงินของคุณ อยู่กับด้านการงานนะคะอยู่กับด้านการงานและการงานของคุณก็เป็นงานที่เดินทางด้วยนะคะเดินทางแล้วก็ติดต่อประสานงานกับ ชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะคะคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เป็นงานที่ติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ แล้วเรามาขยาย5ถ้วยกันนะคะว่าความรู้สึกของคุณตอนนี้มันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงคุณเหมือนกับคุณพยายามจะตัดอะไรบางอย่างออกจากใจของคุณนะคะแต่คุณก็ยังตัดไม่ได้นะคะมันคืออะไร เรามาดูกันนะคะ ก็ปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ปัญหาเรื่องการเงินคุณต้องการที่จะให้มีการเงินของคุณดีขึ้นนะคะดีขึ้นกว่านี้นะคะ การเงินของคุณดีขึ้นกว่านี้ แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะ ดีขึ้นนะคะการเงินของคุณมีโอกาสที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็คือตามสเต็ปไปนะคะตามสเต็ปไปว่า เพราะว่าคุณอาจจะเอาเงิน ไปลงทุนทำงานก็ได้เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณแบกรับ ภาระ เรื่องงาน ค่อนข้างหนักแล้วก็คุณก็ คุณก็ เป็นคนเก่งสามารถที่จะ ผ่านมันมาได้นะคะ เพราะคุณคือ เป็น The Magic นะคะ สามารถที่จะ หมุนเวียนแล้วก็ แก้ไขปัญหา ภาระที่มันเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ แล้วคุณก็ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าการงานของคุณก็ไปได้ด้วยดีนะคะ ไปได้ด้วยดี ซึ่ง เป็นงานติดต่อกับ ชาวต่างชาติหรือเป็นงานเดินทางนะคะ แล้วก็อาจจะติดต่อกับ หน่วยงานราชการ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นข้าราชการด้วยก็ได้นะคะ แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะ พบเจอกับ ผู้ชายดีๆ หรือผู้หญิงดีๆ จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ดีมากด้วยนะคะ จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะ เราก็ให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งมาขยายอีกว่า <coughs> จะเล่าเรื่องอะไรให้คุณฟังอีกนะคะ ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรให้คุณฟังอีกนะคะ เรามาดูกันสำรับนี้ นะคะ ค่ะ จริงด้วยค่ะ ในเร็วๆนี้ ในเดือนนี้ คุณ มีโอกาส ได้พบรัก ที่ดีๆ จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จะเข้ามาในชีวิตคุณหลังจากที่คุณ แบกรับภาระ หนักการงานด้วยนะคะ คุณก็มีความสุขกับตัวเองมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งการงานของคุณ ใน อนาคตอันใกล้นี้คุณก็อาจจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม้ได้ ซึ่งไม้กายสิทธิ์นี้ ซึ่งคุณมีโอกาสที่ จะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานของคุณถึงขั้นสุด สุดเท่าที่คุณจะพอใจนะคะ ก็สุดเท่าที่คุณจะพอใจที่สุดของคุณนั่นแหละนะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้พบรัก ที่ดีนะคะ พบรักที่ดี แล้วก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน แล้วก็ส่วนด้านการเงินของคุณนะคะ การเงินของคุณก็ จะหมุนเวียนไปได้ด้วยดี การเงินก็ให้ระวังเรื่องการลงทุนสักนิดนึง ถ้าเป็นไปได้ก็ อาจจะ สำรองไว้ก่อนก็ได้นะคะ สำรองไว้ก่อน ก่อนที่คุณจะขยับ ในเรื่องการเงินของคุณก็ขอให้คุณ พิจารณาให้ดีก่อนนะคะ ในด้านการลงทุนนะคะ ส่วนเรื่องการงานของคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะคะ การงาน ของคุณ จะสม ตามที่คุณต้องการนะคะ คือจะประสบความสำเร็จใน ที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ มัน judgment ขึ้นก็คือเป็นโชคชะตาของคุณที่คุณจะต้อง เดินมาเจอ นะคะ เดินมาเจอกับคน รัก ของคุณ สองถ้วยเกิดขึ้นนะคะ สองถ้วยเกิดขึ้น แล้วก็สามถ้วยเกิดขึ้น ซึ่งคุณ มีโอกาส พบรักที่คุณพึงพอใจนะคะ ที่คุณพึงพอใจ แล้วก็คุณจะมีความสุขมาก จนถึงขั้นการที่คุณ อาจจะตัดสินใจ แต่งงาน เลยก็ได้ เพราะว่า The Empress เกิดขึ้นนะคะ The Empress เกิดขึ้น ก็จะ เป็นรักที่คุณ พอใจและก็ มีความสุข มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้คุณ มีความสุขนะคะ เพราะว่า ไม่ต้องขยายแล้ว เพราะว่า ก็แค่ว่าโอเค แต่ว่าการเงินของคุณก็จะสามารถหมุนเวียนไปได้ด้วยดี เพราะว่า7เหรียญขึ้นทั้งสองสำรับเลย ก็แปลว่า คุณ การเงินของคุณยังไปได้เรื่อยๆ และก็จะดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนด้านการงานของคุณ คุณก็จะพอใจในระดับที่คุณพอใจนะคะ แล้วก็ความรักของคุณ คุณก็จะ มีความสุขและก็สมหวังนะคะ ขึ้นทั้ง2ถ้วย3ถ้วยนะคะ คุณมีโอกาสได้ เฉลิมฉลองแต่งงาน ก็ได้นะคะ step by step แล้วกันนะคะ แล้วเรามา ขอพร ให้ไพ่ อีกสำรับหนึ่งให้พรคุณนะคะว่า จะให้พรคุณหรือจะ แนะนำคุณอะไรบ้างนะคะ ค่ะ คุณ ก็ ประมาณว่า คุณ จะประสบความสำเร็จ ในด้านการงานนะคะ การงานของคุณน่าจะเป็นการงานในด้านเจรจาสื่อสารซะมากกว่านะคะ เป็นด้านสื่อสารเจรจา ซะมากกว่า แล้วก็คุณก็จะประสบความสำเร็จในด้านการงาน นะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ทั้ง เจรจา มีเสน่ห์ในด้านการเจรจา สื่อสารนะคะ แล้วก็ ต่อคนที่ คุณพบเห็น ที่ได้พบเห็นคุณนะคะ ได้พบเห็นพบเจอ แล้วก็ได้สื่อสารกับคุณ คุณเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสได้คู่ครองที่ดีและก็ถูกใจคุณนะคะ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะประมาณว่าให้พรคุณด้วย ให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็คุณก็ จะเป็นอิสระ ได้ท่องเที่ยว ตามที่คุณ หวังนะคะ ตามที่คุณปรารถนาเลยนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนี้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในเดือนนี้นะคะ หรือไม่ก็ในวันที่คุณเข้ามารับชมคลิปนี้ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ มีความสุขกับการงาน การเงิน ความรักนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ให้กับทางช่องนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ